เห็นต้นงามๆ นึกว่าจะบ่มีหัว มีอยู่ครับ บ่แล้ว ก่นมากินนี่แหละ หัวป้อมๆ ครับ ดินถมใหม่ ดินแน่นๆ ดินออกเหนียวๆ พอกินเลยเด้นี่ ปลูกแล้ว ปลูกใหม่แล้ว
หาเหง้ามันบ่เห็น มันงามแฮง เห็นแล้วบ่
เอามาใกล้ๆ เอามาใกล้ๆ
ใส่ละหัวมัน โอ้ บ่ผ่าน บ่ผ่าน
ดินแน่นหลาย ได้สองหัว
บ่ผ่าน บ่ผ่าน
เอาไว้นำกัน
นี่บ่หัวมัน โอ้ย เครือบักงามหนึ่ง โอ้
เอาเบิ่งอีก เอาเบิ่งอีก
ขุดอีกเบิ่งจักเหง้า นั่นล่ะ เหง้านั่นล่ะ มันงามๆ อยู่นี่ คือแนวใด คือสิบ่มีหัวบ่
บ่ เดี๋ยวมันแตก มันคืออยู่ สับ อู้ย
อ้าว บัดหามีเห็นหัว บัดสับหัวบ่ โอ้ย ขาดครึ่ง เออ
โอ้ หลายอยู่ตัวนี้ เต็มหัวพันใหญ่ หลายหัวอยู่ เอ๊ะ พ่อ เฮ็ดของหวานได้แล้วซ้ำ ขุดสดๆ อบสดๆ สีสันประมาณนี้แหละครับ สีสวย เดี๋ยวชิมเบิ่ง อู้ ฮ้อน สุดยอด จืดสนิท บ่มีความหวานเลย